สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ดิฉันวนัสนันท์สุดสงวน ทีมงานรักบ้านเกิด ดอทคอม ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลวังตะโนด อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรีค่ะ มาพบกับอาจารย์ธนกรภิบาลรักษ์ค่ะ เกษตรกรผู้ซึ่งปลูกไผ่หวานนะคะ ซึ่งสร้างเป็นรายได้เสริมนอกเหนือจากอาชีพของการรับราชการค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับอาจารย์ธนกรกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเขามีเทคนิคและวิธีการปลูกไผ่หวานกันอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์แนะนำตัวเองเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธนกร ภิบาลรักษ์ เป็นอาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณี นอกเหนือจากเป็น อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยแล้วก็ยัง มีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือเป็นเกษตรกรนะครับ ที่นี่ก็จะปลูกพืชไร่ผสมผสานในพื้นที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ไร่สำหรับพื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ปลูกไผ่นะครับ ไผ่ก็จะมีด้วยกันหลายสายพันธุ์นะครับ ตั้งแต่ไผ่จีนไผ่ไทยนะฮะเฉพาะไผ่ไทยก็มีประมาณสักสามสิบกว่าสายพันธุ์
ค่ะ
แต่ที่เราปลูกนี่เป็นสายพันธุ์ปราจีนบุรีนะครับ
ค่ะ
สำหรับการดูแลไผ่หวานนะครับขั้นตอนวิธีการก็ไม่ยุ่งยาก นะก็จะมีเทคนิควิธีก็คือรดน้ำในช่วงของหน้าแล้ง
ค่ะ
เพราะว่าไผ่เนี่ยโดยปกติของเขาเขาจะให้ผลเฉพาะ หน้าฝน
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะต้องรดน้ำนะฮะเป็นการกระตุ้นเพื่อให้ ลำต้นแล้วก็ใบเขามีความสมบูรณ์
ค่ะ
นะก็จะให้ผลตลอดทั้งปีนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของอ่าปุ๋ย คืออาจารย์ใช้ตัวไหนบ้างคะ
สำหรับการใช้ปุ๋ยส่วนมากที่นี่ก็จะใช้พวกจุลินทรีย์เป็นหลักนะครับก็คือ จากการเก็บ พวกผักผลไม้นะครับที่ไม่ใช้แล้วก็เอามาหมักเอง
ค่ะ
สำหรับปุ๋ยเคมีก็ใช้บ้างนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าน้อยมากนะครับปีหนึ่งอาจจะใส่สักประมาณแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ สำหรับไผ่หวานนะครับก็จะดูจากการขึ้นมาของหน่อนะครับอย่างนี้นี่คือเลยเลยช่วงของการเก็บเกี่ยวไปแล้ว
ค่ะ
อันอย่างนี้ก็จะต้องปล่อยให้เขาขึ้นเป็นลำต้นนะครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงหน้าฝนดังนั้นไผ่จะต้องตัดทุกวันนะครับถ้าขณะนี้นี่ก็คือพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะตัดตอนเช้ามืดประมาณสักตีห้านะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเลยเขาก็จะเป็นลำต้นอย่างนี้เพราะว่าเวลาโตแล้วก็ค่อนข้างโตไวมากนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วเหตุผลที่ต้องเก็บในช่วงเช้า
เหตุผลที่เก็บในช่วงเช้าเพราะว่าแม่ค้าเนี่ยเขาจะรับประมาณสักช่วงเที่ยงงั้นเราก็ต้องตัดช่วงเช้าทีนี้ไผ่เนี่ยนะฮะมันจะมีสองอย่างก็คือหนึ่งก็คือขายสดๆอย่างนี้เลย
อืม ค่ะ
หรือว่าเราจะต้มขายก็ได้นะฮะแต่ที่นี่เลือกที่จะต้มขายเพราะราคาค่อนข้างดี
ค่ะ
นะดังนั้นตัดเสร็จแล้วก็จะต้องเอาไปต้มก่อนแล้วก็ใช้เวลาประมาณสักสองสามชั่วโมง
อ๋อค่ะ
นะครับ
ทีนี้ก็คือให้สังเกตกันง่าย ๆนะคะ คือถ้าต้นใหญ่ต้นสูงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะปล่อยให้เป็นลำต้นไปแล้วนะคะ แต่ว่าไซส์นี้ค่ะก็คือจะเป็นไซส์ที่สามารถจะเก็บขายได้ตามท้องตลาดแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของราคาด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ก็คือจะต่างกันนะคะทั้งในเรื่องของการขายสดแล้วก็การต้มขายนะคะ
จะต่าง
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ อาจารย์ธนกรภิบาลรักษ์ค่ะ ที่มาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการปลูกไผ่หวานค่ะ แล้วก็วิธีการดูแลรักษาด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ ที่อนุญาตให้ทางทีมงานนะคะนำข้อมูลดีๆแบบนี้ไปเผยแพร่บนเว็บไซต์ รักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปรับชมข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเกษตรได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท รักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันเทปหน้า สวัสดีค่ะ